สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำตากล้า สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวรังรอง ชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภออากาศอำนวย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า โดยมีภารกิจดังนี้ รายงานการเบิกจ่ายเงินงบประมาณ ประจำปีงบประมาณ 2568 ประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2568 ณ วันที่ 3 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ผลการเบิกจ่ายงบประมาณ คิดเป็นร้อยละ 88.30 กิจกรรมตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ทุกวันจันทร์ในห้วงเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2568 เวลา 8 นาฬิกา ผู้บริหาร พร้อมด้วยบุคลากรครู สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า จัดกิจกรรมเคารพธงชาติหน้าเสาธง สวดมนต์ไหว้พระ ยืนสงบนิ่ง เพื่อเป็นการปลุกจิตสำนึกและแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ณ ลานหน้าเสาธง สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า ทุกวันพุธในห้วงเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2568 เวลา 9 นาฬิกา บุคลากรครู สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า จัดกิจกรรมจิตอาสา พัฒนาทำความสะอาด และปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบอาคาร สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า เพื่อเป็นการเกิดจิตสำนึกในการทำความดี สร้างการมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม พัฒนาภูมิทัศน์ให้มีความสะอาดอย่างต่อเนื่อง และสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ณ สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า วันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 นางสาวรังรอง ชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภออากาศอำนวย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า ร่วมประชุมผู้บริหารกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting เพื่อชี้แจงการดำเนินงานตามภารกิจ และขับเคลื่อนงานตามนโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ณ ห้องประชุมโฆสิต โฆษณสันติ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต วันที่ 19 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า นำโดยนางสาวรังรอง ชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภออากาศอำนวย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า จัดกิจกรรมโครงการเปิดโลกเรียนรู้ผ่านสารานุกรมสำหรับเยาวชน เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต และสร้างนิสัยรักการอ่าน ผ่านการใช้สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน และแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ณ สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า การจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง วันที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 ข้าราชการครู สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า ออกนิเทศติดตามการจัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 1 อำเภอ 1 อาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรช่างไฟฟ้าเบื้องต้น เพื่อให้ประชาชนได้รับโอกาสในการฝึกอาชีพช่างไฟฟ้า สามารถนำไปใช้พัฒนาตนเองและครอบครัว สร้างอาชีพให้เกิดรายได้ และสามารถประกอบอาชีพด้านไฟฟ้าได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ ณ สกร.ระดับตำบลคำตากล้า วันที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 ข้าราชการครู สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า ออกนิเทศติดตามการจัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง หลักสูตรช่างปูน เพื่อให้ประชาชนได้รับโอกาสในการฝึกอาชีพช่างปูน สร้างรายได้ให้ตนเอง และเป็นช่องทางการสร้างรายได้ในครอบครัว ณ สกร.ระดับตำบลนาแต้ วันที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 นางสาวรังรอง ชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภออากาศอำนวย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า ออกนิเทศติดตามการเปิดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง หลักสูตรการเพาะเลี้ยงไม้ประดับริบบิ้นชาลี เพื่อให้ประชาชนได้รับโอกาสในการฝึกอาชีพการเพาะเลี้ยงไม้ประดับริบบิ้นชาลี เพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัว และส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดช่องทางการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าให้แก่ประชาชนที่ผ่านการฝึกอบรม ณ สกร.ระดับตำบลคำตากล้า วันที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 ข้าราชการครู สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า ออกนิเทศติดตามการจัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง หลักสูตรช่างทาสี เพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้รับโอกาสในการฝึกอาชีพช่างทาสี สามารถนำไปประกอบอาชีพอย่างมีคุณธรรม สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ ณ สกร.ระดับตำบลแพทย์ วันที่ 23 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 นางสาวรังรอง ชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภออากาศอำนวย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า พร้อมด้วยข้าราชการครู ออกนิเทศติดตามการจัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง หลักสูตรการสานตะกร้าจากเสื่อกก เพื่อให้ประชาชนได้รับโอกาสในการฝึกอาชีพการสานตะกร้าจากเสื่อกก สร้างรายได้ให้ตนเอง และเป็นช่องทางส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดช่องทางในการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ สินค้าให้แก่ประชาชนทั่วไป เป็นการสร้างรายได้ในครอบครัว ณ สกร.ระดับตำบลนาแต้ วันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 นางสาวกิตติวรา ภูวานร ครู สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า ออกนิเทศติดตามการจัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง หลักสูตรการสานตะกร้าจากเสื่อกก เพื่อให้ประชาชนได้รับโอกาสในการฝึกอาชีพการสานตะกร้าจากเสื่อกก สร้างรายได้ให้ตนเอง และเป็นช่องทางส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดช่องทางในการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ สินค้าให้แก่ประชาชนทั่วไป เป็นการสร้างรายได้ในครอบครัว ณ สกร.ระดับตำบลคำตากล้า วันที่ 27 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 ข้าราชการครู สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า ออกนิเทศติดตามการจัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง หลักสูตรช่างไฟฟ้าเบื้องต้น เพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้รับโอกาสในการฝึกอาชีพช่างไฟฟ้าเบื้องต้น สามารถนำไปพัฒนาตนเองและอาชีพให้เกิดรายได้ สามารถประกอบอาชีพด้านไฟฟ้าได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ ณ สกร.ระดับตำบลแพทย์ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ วันที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า นำโดยนางสาวรังรอง ชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภออากาศอำนวย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า จัดกิจกรรมส่งเสริมความรู้ด้านเทคโนโลยี ชีวีปันสุขในยุคดิจิทัล เพื่อส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนในยุคดิจิทัล และปลูกฝังให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้เทคโนโลยี ณ สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร วันที่ 11 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า นำโดยนางสาวรังรอง ชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภออากาศอำนวย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า จัดกิจกรรมโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดภัยยาเสพติดและอบายมุข เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้เรื่องสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตระหนักถึงภัยของยาเสพติด และห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข ณ สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร วันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า นำโดยนางสาวรังรอง ชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภออากาศอำนวย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า พร้อมด้วยบุคลากร สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า จัดกิจกรรมโครงการอบรมยุวกาชาด หลักสูตรการปฐมพยาบาลเบื้องต้น เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการอบรม ได้รับความรู้ความเข้าใจในอุดมการณ์ของกาชาดและยุวกาชาด ในเรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง ครอบครัว และสังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ณ สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร วันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า นำโดยนางสาวร่างรอง ชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภออากาศอำนวย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า จัดกิจกรรมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ตามคำขวัญที่ว่า Stop Drug Start Power สร้างพลังไทยหยุดภัยยาเสพติด เพื่อให้ผู้เรียนได้ตระหนักถึงภัยของยาเสพติด ที่เป็นปัญหาในทุกชนชั้นของสังคม รู้จักที่จะปฏิเสธ พร้อมทั้งรู้จักวิธีการป้องกัน เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของภัยยาเสพติด ณ สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร การจัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย วันที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 นางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภออากาศอำนวย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอคำตากล้า ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอ และคณะกรรมการบริหารงานระดับอำเภอ และการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ประจำเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2568 โดยมีนายอิทธิพล จันทนันท์ นายอำเภอคำตากล้า เป็นประธานในการประชุมในครั้งนี้ ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร วันที่ 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 นางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภออากาศอำนวย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอคำตากล้า มอบหมายให้ครูศูนย์การเรียนรู้ ร่วมพิธีมอบทุน และอุปกรณ์ทางการแพทย์ ตามโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ยากไร้ เนื่องในโอกาสเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สภานายิการสภากาชาดไทย ในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 93 พรรษา 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อุปนายิกา ผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 70 พรรษา 2 เมษายน พุทธศักราช 2568 ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร วันที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 บุคลากรครู สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า ได้รับมอบหมายจากนางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภออากาศอำนวย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอคำตากล้า เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการในการออกแบบยุทธศาสตร์การดำเนินงานรอบปี พุทธศักราช 2569 ถึงพุทธศักราช 2574 เพื่อเป็นการจัดกระบวนการที่เรียกว่า Local Adaptation เป็นกระบวนการในการออกแบบยุทธศาสตร์การดำเนินงานของมูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทยในระดับพื้นที่ ณ โรงเรียนคำตากล้าราษฎร์ประชาสงเคราะห์ จังหวัดสกลนคร วันที่ 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 นางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภออากาศอำนวย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอคำตากล้า พร้อมด้วยข้าราชการครู สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า เข้าร่วมประชุมผู้บริหารการศึกษา ข้าราชการทุกประเภท และบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร ครั้งที่ 5/ 2568 ประจำเดือนพฤษภาคม 2568 โดยมีนายชาญชัย พลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการประชุม ณ หอประชุมกาญจนาภิเษก หนองทุ่งมน อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ 11 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า ประชุมผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู ครูศูนย์การเรียนรู้ และบุคลากรทางการศึกษา ครั้งที่ 5 2568 ประจำเดือนพฤษภาคม 2568 เพื่อขับเคลื่อนงานตามนโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และขับเคลื่อนงานภาคีเครือข่าย โดยมีนางสาวรังรอง ชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภออากาศอำนวย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า เป็นประธานในการประชุมในครั้งนี้ ณ สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร